ตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะครับ แต่ก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ บ้านฝนตกครับ โอเค รอนะครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป นี่ก็เสร็จหรือยังไม่รู้เนี่ย เปิดก่อนแล้วกัน เออแข็งหรือยังเนี่ย ใช้ได้ผลไหมเนี่ย ดูดิ รอมาตั้งหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ดูยายนี่อยู่เลยอ่ะ เออ โอ้ รอให้เลยนะ รอรอแป๊บหนึ่งได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตัดมานะ โอเค รอครับ นั่งสบายครับ นั่งอยู่สบายก่อน นั่งพักใจครับ สามสิบนาทีผ่านไป นี่ครับ เออ ไม่รู้เสร็จหรือยัง นี่เปิดดูนะครับ ก็ได้อยู่นะ นิดนึงแหละ